สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 2 ตุลาคมปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมทั้งความกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมนะคะทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นราว 0.4% ปัจจัยหนุนแรงซื้อในตลาดทองคำมาจากความกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นของสหรัฐในขณะที่เงินบาทนะคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะอ่อนค่าที่บริเวณ 33.39 บาทถึง 34 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยกลางสัปดาห์นะคะอ่อนค่าแตะบริเวณ 34 บาทได้ในระยะสั้นๆสำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 2 ตุลาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:10 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,900 บาทขายออก 28,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,394 บาท 12 สตางค์ขายออก 28,500 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 2 ตุลาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:10 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นมา 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ